ตกลงมาไม่ขาดสายเลยครับ ชุ่มฉ่ำไปหมดแล้วครับผม ตอนนี้ตกลงมาแบบ ฟ้ารั่วเลยครับผม ร่วมชั่วโมงแล้วครับ คืนนี้ผมคงจะนอนหลังบ้านนะครับผม เข้าบรรยากาศเวลาฝนตกคิดถึงตอน เป็นเด็กครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอที่จะได้ยินเสียงฝนตกไหมครับ หนักหนาเม็ด ตอนนี้ตกมาร่วม หนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ครับวันนี้ ฝนตกหนักอีกเช่นเคยครับ ตกมาร่วมครับ ชั่วโมงแล้วครับ ไหล รั่วแบบนี้เลยครับเข้ามา โอ้ เดี๋ยวเราจะไปนอนหลังบ้านครับที่ ผมผูกเป เปมุ้งไว้ครับ ตัวนี้ก็เป็น บริเวณหลังบ้านนะครับตอนนี้ฝนก็ ตกไม่หยุดสักทีนะครับฟ้าแลบแป๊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 บอยู่ตลอดเวลาครับ นี่นะครับเปมุ้งเรา ตอนนี้จะทดลองใช้ พัดลมโซลาร์เซลล์ นะครับ อึ๊บเออ ตัวนี้เลยนะครับผมพัดลมโซลาร์เซลล์ที่ได้มาครับครู นี่คือเปิดระดับเบอร์หนึ่ง เบอร์สองครับ ส่วนตัวนี้ก็คือกดสายครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นไฟ นี่ครับ ติด อันนี้คือรูนี้สำหรับชาร์จ ชาร์จโซลาร์เซลล์ครับ กรณีที่ไม่มีไฟฟ้าชาร์จโซลาร์เซลล์ส่วนข้างหลังก็ เขาจะให้สายมา ชาร์จกับไฟบ้าน ได้ด้วยครับ กำลังไฟอยู่ยี่สิบวัตต์ครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ มีทั้งแผ่นชาร์จโซลาร์เซลล์ สายชาร์จไฟบ้านแล้วก็ หลอดไฟ สองหลอดครับอันนี้ก็คือ ไว้เสียบสำหรับ ใช้ไฟตอนกลางคืนแล้วครับ output หกโวลต์ อันนี้รูชาร์จ โทรศัพท์ครับ output ห้าโวลต์อันนี้ก็คือ ชาร์จโซลาร์เซลล์ input เก้าโวลต์ครับ เรามาเตรียมสายไฟกันครับ กดสวิตช์นะครับผม นั่น เหมาะเลย ก็ ใช้ไฟของเราได้แบบสองหลอดนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างครับ พัดลมโซลาร์เซลล์ผมส่วนไฟตรงนี้ก็ ใช้ได้เช่นกันนะครับผม ตัวที่ นี่ครับ สามหลอดครับเท่ากับว่าสามหลอด โอ้ย หลุดแตกหรือเปล่าครับหลุดมือแล้ว ไม่ขาดหรือเปล่า ยังดีนะครับที่ไม่แตกเมื่อกี้นี่คือ มันอยู่ในถุงกันกระแทกครับ เพิ่งได้มาวันแรกก็จะขาดซะแล้ว เปิดพัดลมได้นะครับผม นี่ครับความดีของ พัดลมโซลาร์เซลล์นะครับกรณีที่ เราไปแคมปิ้งในป่าเราไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ เราก็ใช้พัดลมนี่ ปั๊มหลอดไฟได้สะดวกสบายเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นการ เซฟพลังงานแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ แค่ใช้ไฟหลอดเดียวก็ สว่างไปทั่วแล้วครับอันนี้ก็คือ ไฟที่มากับพัดลมโซลาร์เซลล์นี้ ขนาดสามวัตต์ครับ ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศที่เรานอน ฟังเสียงฝนตกครับผมก็ เป็นคนที่ชอบ กางมุ้งหรือ กางเปลนอนกับบรรยากาศฝนตกครับ ยุงไม่มีนะครับผมถือว่า บรรยากาศใช้ได้ครับ ครับตอนนี้เราเข้า มาอยู่ในมุ้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับเราก็ได้ยินเสียงฝนตก กระทบหลังคา นะครับปอแปะปอแปะปอแปะ บางทีคนก็ นอนหลับจินตนาการไปนะครับได้ยินเสียง กบเขียดร้องก็จะมีความสุขฟินไปอีกแบบนะครับผม ไม่ร้อนนะครับแต่เรายัง ใช้พัดลม ตัวนี้เลยครับผม พัดลมโซลาร์เซลล์เรายังก็ทำงาน ปกติครับ ใช้ไฟแค่ หลอดเดียวก็เกินพอครับ ความจริงใช้ไฟได้ สองหลอดแล้วก็หนึ่งหลอดกับตัวเครื่องครับ หนักขึ้นมาอีกรอบแล้วครับผม ฟินครับฟินจังเลยครับ ตามที่ผมเคยบอกครับอย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติครับ ขนาดอยู่หลังบ้านแท้ๆเนี่ยครับเวลาฝนตกผมก็ ถือโอกาสมานอนหลังบ้านนะครับผม มันก็เหมือนกับเรา อยู่ในป่าเช่นกันนะครับอยู่หลังบ้าน เนื่องจากว่ามีสภาพ คล้ายป่า มีมะกรูดเลยครับฝนตกอืม ใบมะกรูดเต็มไปหมดลูกมะกรูดก็เยอะครับ ฝั่งหลังนี่ มีต้นไม้เยอะนะครับผม ผมไม่ได้เอาหลอดไฟมาด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ปุ๊บ โน่นครับ เห็นไหมครับว่า พื้นที่บริเวณนี้ก็ เป็นป่า สามารถมาแคมปิ้งหลังบ้านได้เช่นกันครับ นอนฟังเสียงฝนตก สังกะสี ทั้งคืนเลยครับคืนนี้ เห็นไหมครับบริเวณนั้นก็ ลอยฟ้าแลบครับ นู่น ฟินนะครับผม นี่มุ้งเรา ใช้หลอดเดียวก็สว่างเกินพอแล้วครับผม สว่างมากเลยครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอที่จะได้ยินเสียงฝนตกไหมครับ หนักหนาเม็ด ตอนนี้ตกมาร่วม หนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ดีนะครับที่ที่เรามีหลังคา มุงกันฝนไว้ได้อย่างดีครับแล้วก็ ถือโอกาสมา นอนหลังบ้านแล้วก็เป็นการประหยัดไฟถือเป็นการประหยัดไฟแล้วก็ อืมเสียงฟ้าร้องครับ ก็ถือเป็นการพักผ่อนแคมปิ้งไปในตัวครับ ที่ไหนก็ แคมปิ้งได้ครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น เดินออกจากบ้านไปป่าเขาลำเนาไพร ที่ไหนก็แคมปิ้งได้ทั้งนั้นครับผม โอ้เสียงฝน ตกลงมาไม่ขาดสายเลยครับ ชุ่มฉ่ำไปหมดแล้วครับผม ตอนนี้ตกลงมาแบบ ฟ้ารั่วเลยครับผม ร่วมชั่วโมงแล้วครับ คืนนี้ผมคงจะนอนหลังบ้านนะครับผม เข้าบรรยากาศเวลาฝนตกคิดถึงตอน เป็นเด็กครับ บ้าน มุงด้วยหลังคาสังกะสี ตอนนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้แบบนี้นะครับ จุดตะเกียง ได้แต่จินตนาการไปกับ เสียงฝนตก บางทีก็ได้ยิน คนเฒ่าคนแก่ออกไป ดักไซ ไปหา กบหาเขียดนะครับ เดินผ่านมาเนี่ยโหได้ยินเสียงกบร้องในตะข้องนี่ ทั้งอึ่ง ประเภทอึ่งด้วยนะครับ ผมก็ อยากจะใช้ เวลาตัวนี้นะครับ สื่อบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้นึก จินตนาการไปกับผมครับว่า ตอนสมัยเราเป็นเด็ก เราไม่ได้เกิดมาจากครอบครัว ร่ำรวยนะครับเพราะว่า เราก็อยู่วิถีชีวิตชนบท ตอนเป็นเด็กผมก็เคยไป ปักเบ็ดนะครับคนเดียว ตั้งแต่สมัยสัก สิบสามสิบสี่ปีเนี่ยนะครับอายุอายุนะครับตอนอายุสิบสามสิบสี่ปีก็ ชอบไปนอนคนเดียว แบบนั้นอยู่แล้วครับ ไปปักเบ็ดตอนฝนตก โอ้โหหญ้าเจ้าชู้นี่ เกาะเต็ม กางเกงเลยนะครับ แล้วก็เปียกมีผ้าขาวม้าแค่ผืนเดียวครับนอน ในช่วงนั้นก็ ฝากขอบคุณนะครับที่ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ด้วยดีเสมอมา เดือนนี้ก็ ครบหนึ่งปีแล้วครับที่ผม มาทำช่อง YouTube ครับผม หวังว่าคงจะไม่ทิ้งกันไปนะครับ ผมจะหาโอกาสทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม ยังไงคืนนี้ก็ ขอนอนพักผ่อนฟังเสียงฝนตกไปด้วยกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ